รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Fortuner Leader ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
เราตั้งรัฐบาลได้สำเร็จเมื่อไหร่ก็จะรีบผลักดันในการที่จะเพิ่มรายได้ลดรายจ่าย แล้วก็ขยายโอกาสให้กับ SME แล้วก็ให้กลับมาฟื้นโดยโดยเร็วหลังโควิดนะครับแล้วก็สามารถที่จะต่อสู้กับกับเศรษฐกิจโลก แล้วก็สร้างเศรษฐกิจฐานรากขึ้นมาในประเทศไทยให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ
เราก็ได้เห็นพ้องต้องกันว่าจะมีการทบทวนแก้ไขปัญหากฎหมายต่างๆร่วมกันนะครับโดยทั้งห้าเรื่องนี้ทางสมาพันธ์ SME ไทยและทางพรรคก้าวไกลจะทำเรื่องของคณะทำงานร่วมกันในการที่จะขับเคลื่อนนะครับเพื่อให้ ตอบโจทย์นะครับแล้วก็เป็นกระบอกเสียงนะครับในการที่เราจะทำดำเนินการเรื่องของการตั้ง สภา SME ด้วย
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่กาแฟดำครับ นี่ก็คือช่วงหลังของปีนี้แล้วครับสถานการณ์เศรษฐกิจเราเป็นอย่างไรตั้งแต่เรื่องส่งออกเรื่องของการนำเข้าเรื่องของการท่องเที่ยว รวมไปถึงเรื่อง SME ครับวันก่อนผมเห็นคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไปคุยกับสมาพันธ์ SME ของประเทศไทยนี่นะครับดังนั้นน่าสนใจว่าไปคุยเรื่องอะไรและ กลุ่มที่เรียกตัวเองว่าสมาพันธ์ SME เนี่ยเขา ต้องการอะไรวันนี้คุยกับ ประธานของสมาพันธ์ SME ไทยเลยครับคุณแสงชัยธีรกุลวาณิชครับสวัสดีครับคุณแสงชัยครับ
สวัสดีครับคุณสุทธิชัยหยุ่นครับ
ครับวันก่อนผมเห็นคุณพิธาใส่เสื้อตัวนี้ด้วยนะ
ครับผม
เสื้อตัวนี้คือ
เป็นสัญลักษณ์ของสมาพันธ์ SME ไทยครับเป็นผ้าฝ้ายทอมือ
ครับ อ๋อ
จากจังหวัดแพร่ฮะ
โอ้ครับแล้วก็เป็น
ครับ
SME ด้วยคนทำสรุปได้ไหมว่าคุณพิธารับปากไว้อย่างไรและคุณพิธาเข้าใจปัญหา
แล้วก็เป็น SME ด้วยครับ
SME มากน้อยแค่ไหน
จริงๆการพบปะพูดคุยกันเนี่ยเรามีทั้งช่วงเช้าที่มีเรื่องของเศรษฐกิจ
อืม
ทีมเศรษฐกิจของทางพรรคก้าวไกล
อืม
กับทีมเศรษฐกิจของสมาพันธ์ SME ไทย
อืม
ได้คุยกันหัวข้อในเรื่องของการแก้ไขกฎหมายที่เป็นอุปสรรคกับผู้ประกอบการ
อืม
SME แล้วก็ในช่วงบ่ายเนี่ยเราก็ได้พูดคุยกับทางคุณพิธาในเรื่องของนโยบายต่างๆที่ทางพรรคก้าวไกลจะนำไปขับเคลื่อนซึ่งเราเองเราก็ได้นำเสนอไปในห้าประเด็นใหญ่ๆมาตรการแรกก็คือเรื่องของการฟื้นฟู
อืม ครับ
เศรษฐกิจและการกระจายรายได้
อืม
นะครับซึ่งเราก็เริ่มต้นด้วย การให้นิยาม SME
อื
วันนี้ประเทศเราเนี่ยมีการพูดถึง SME เนี่ย กันอย่างกว้างขวาง
ครับ
แต่การใช้นิยาม SME ในแต่ละหน่วยงาน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน ภาคการธนาคาร
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเราจะให้ประเทศขับเคลื่อนไปตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ การสร้าง SME ไทยที่มีความเข้มแข็ง มีศักยภาพสูง
อืม อืม
และสามารถแข่งขันได้
ครับ
เราจะต้องมีตัวชี้วัดที่เราคุยกันแล้วเป็นเรื่องเดียวกัน
ใช่ต้องพูดภาษาเดียวกันก่อนฉะนั้นเราต้องการที่จะให้มันนิยามตรงกันยังไง
วันนี้เนี่ยเราพูดกันเรื่องของ เอ่อ จี ดี พี SME
อือหือ
นะครับ เราพูดแต่ จี ดี พี ของประเทศ
ครับ
เรายังมิได้ตั้งเป้า จี ดี พี SME ที่มีความชัดเจน
ครับ
ที่จะสอดคล้องกันในแต่ละหน่วยงานที่มีความเชื่อมโยงและเกี่ยวข้อง
ครับ
กับการ กระจายรายได้การพัฒนาผู้ประกอบการ
ใช่ ครับ
เพื่อที่จะสร้าง จี ดี พี ให้กับ SME เนี่ยขยายตัว
เวลาสภาพัฒน์หรือว่าแบงก์ชาติเขาพูดถึง จี ดี พี เนี่ยเขาเอาส่วนที่เป็น SME เข้าไปตรงไหนและเขาได้ข้อมูลนี้มาจากไหน
ส่วนใหญ่ก็จะได้ข้อมูลมาจากหน่วยงานที่ที่เกี่ยวข้องกับ SME
ก็คือทางการมากกว่า
เช่น เช่นสสวใช่ฮะเช่นสสว
อ๋อ ครับ
วันนี้เราอาจจะเห็นว่า จี ดี พี SME ที่ตั้งเป้า สี่สิบ
อือหือ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประเทศนะครับ
ครับ
แต่ตัวนี้มันจะต้องสามารถกระจายตัวชี้วัดออกไปในแต่ละงบประมาณ
ใช่
ในแต่ละมาตรการ
ใช่
แล้วจะต้องสะท้อนออกมาในเรื่องของเป้า
อือหือ
ตัวชี้วัด
ครับ
ว่าจะไปผลักดัน
อือหือ
ให้ แต่ละมาตรการเนี่ยไปสร้าง
ครับ
จี ดี พี ให้กับ SME อย่างไร จี ดี พี SME เนี่ยวันนี้เนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ของ
และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ อ๋อครับ
สิ่งที่จะทำให้เพิ่มศักยภาพ
อือหือ
และขีดความสามารถในการแข่งขัน คือการทำให้ผู้ประกอบการ SME เนี่ยสามารถ
เข้าถึงตลาดโลก
มีภูมิใช่ครับ
อือหือ
มีภูมิคุ้มกัน มีความเข้มแข็ง และสามารถไปสู่ตลาดโลกได้
อือหือ อือหือ
นะครับในเรื่องของ SME Exporter
ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามี SME ที่เป็น Exporter หรือเป็นผู้ส่งออกทางตรงเนี่ย
อือหือ อือหือ
อยู่ราวๆ สองหมื่นสองพัน ราย
ครับอือหือ
นะครับ แต่ สองหมื่นสองพัน รายเนี่ยกลับมีสัดส่วนเพียงแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์
ของ
ของมูลค่าการส่งออกทั้งหมด
อืม
นี่ก็คือความเหลื่อมล้ำอีกหนึ่งความเหลื่อมล้ำที่เราคิดว่า
ครับ
วันนี้เนี่ยเราจะทำอย่างไรให้สัดส่วนการส่งออก
ทั้งในปริมาณและ มูลค่าใช่ไหม
มูลค่า
อืม
สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นใน
ครับ
มูลค่า
มูลค่า
ครับ
เป้าหมายคือ
เป้าหมายคือเราเราอยากขยับไปเป็น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่เรา
อืมอืม อืม
เราไม่ได้ต้องการไปแย่ง market share ของรายใหญ่
ครับ
แต่เราอยากให้เติบโตไปด้วยกัน
ครับอืม
นะครับเพราะเราคิดว่าผู้
ตลาดมันต้องใหญ่ขึ้นนะอืมอืม
ต้องใหญ่ขึ้นใช่ครับ เรื่องที่สองครับเรื่องของการเข้าถึงแหล่งทุน
อืม ครับ
นะครับการเข้าถึงแหล่งทุนต้นทุนต่ำ
อืม
เราเน้นคำว่าต้นทุนต่ำ
ครับ
นะครับและการฟื้นฟูหนี้มี SME อีกจำนวนหนึ่งนะครับที่ยังเข้าไม่ถึงแหล่งทุนนะครับ
ครับ ใช่
success rate ของการเข้าถึงแหล่งทุนเนี่ยวันนี้เนี่ยอยู่ราวๆประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราเราก็เลยคุยกันถึงเรื่องกองทุน
อื
ฟื้นฟูและพัฒนา SME
อืม
เพราะวันนี้เราเข้าใจว่า
อืม
กลไกของสถาบันการเงินเนี่ยเราก็ต้องมีมีมีความระมัดระวัง
อืม ครับ
นะครับมีความรัดกุม
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในการที่จะเปิดโอกาสให้แต้มต่อกับคนตัวเล็ก
อืม ครับ
เราไม่คิดว่าอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่า
อืม
สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
เป็นทางออก
ไม่ใช่
ของพี่น้องเราเหล่านี้
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้มันต้องสร้างกลไกที่จะทำให้เกิดกองทุนที่จะให้พี่น้องที่เป็นผู้ประกอบการรายย่อยที่เขาไปใช้บริการ
อืม
สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ
มาใช้ แต้มต่อดอกเบี้ยต่ำๆเพราะรายได้เขาน้อยอยู่แล้ว
อืม ถูกต้อง
นะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่เรามองว่าเราควรจะพัฒนาเรื่องที่สามเรื่องของการลดต้นทุน
ครับ
และลดภาระค่าครองชีพ
อืม
ให้กับพี่น้องประชาชนและผู้ประกอบการจากในอดีตที่เราได้ดุลการค้ามาโดยตลอดในแต่ละปี
อืม ครับ
แต่ปีหกห้าเนี่ย เรากลับขาดดุล
อืมอืมอืม
นะนำเข้าส่งออก
ใช่
เรื่องที่สี่ครับก็คือเรื่องของการ
อืม
ที่เราพูดกันถึงเรื่องของการยกระดับ
ครับ
ขีดความสามารถผู้ประกอบการ SME และภาคแรงงาน
อืม อืม
นะครับวันนี้เราเรามีนำเสนอคุณพิธาไปสองเรื่อง
ครับ
เรื่องของผู้ประกอบการกับเรื่องของภาคแรงงานซึ่งคุณพิธาและคณะเนี่ยให้ความสนใจ
อืม อืม ครับ
ก็คือวันนี้เราอยากจะทำเรื่องของ SME Wallet ที่จะทำให้ ผู้ประกอบการ SME เนี่ย
อืม
สามารถมี credit scoring ของตัวเอง
อืม ครับ
นะครับเอ่อเช่นในเรื่องของการทำธุรกรรมจ่ายค่าเช่าวัตถุดิบ
อืม อืม
ค่าน้ำค่าไฟ
อืม
แรงงาน
อืม
อื่นๆเนี่ยสามารถใช้ wallet ตรงนี้เนี่ย
คือดิจิทัลวอลเล็ต
ใช่ครับเป็น digital wallet
อยู่ในมือ ถือเนี่ยนะอืมครับ
ใช่ครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเขาเรียกว่า labor credit scoring
ครับ
วันนี้เรามีการพูดถึงกันมากว่า
อืมอืม
และค่าแรง
ครับ
จะเป็นอย่างไร
ครับ
เราเสนอชุดความคิดของการทำเรื่องของแพลตฟอร์ม
อืม
matching เพื่อให้เกิดการค่าจ้างที่เป็นธรรม
ครับอืม
นะครับ ทั้งผู้ประกอบการเอง
อืม
ทั้งภาคแรงงานพี่น้องแรงงานเอง
ครับ ครับ
นะครับไม่ว่าจะมีแรงงานพื้นฐาน
อืม อืม
แรงงานฝีมือหรือแรงงานอนาคต
อืม ให้มันสอดคล้องกัน
ใช่ครับ
หมายความว่าถ้าหากต้องการทักษะมากขึ้นคุณต้องจ่ายมากขึ้น
ใช่ครับ
เพื่อความเป็นธรรมและไม่ต้องมาทะเลาะกันทุกปี
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับแล้วมีกระบวนการในเรื่องของการรับรองมาตรฐานฝีมืออย่างเป็นระบบ
อืม แล้วก็รู้ว่าโอกาสหางานยังไง
ถูกต้องครับ
นายจ้างก็รู้ว่ามีอยู่ในตลาดอะไรบ้างฉะนั้นทั้งสองฝ่ายแมทชิ่งกันเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
และทางรัฐบาลก็จะได้มีข้อมูลด้วย
ใช่ครับเรื่องที่ห้าครับคุณสุทธิชัยครับเป็นเรื่องที่เราคิดว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง
อืม อืม
เราพูดกันมานานแต่เราทำไม่เห็นเป็นรูปธรรมสักที
ครับ
ก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่เป็นอุปสรรค กับผู้ประกอบการ
อืม
SME
อืม
นะครับแล้วก็ผู้ประกอบการทั่วไปด้วย
ครับ
เราก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าก็มีกฎหมายหลายฉบับที่เราคิดว่า
อืม
ควรที่จะมีการปรับแก้
ครับ
นะครับรวมถึงเรื่องของการทำ วิ่งผลัดสี่คูณร้อย
อ๋อแปลว่าอะไรวิ่งผ่านสี่คูณร้อย
อันนี้ผมให้นิยามนะครับวิ่งผลัดสี่คูณร้อยก็คือผู้ประกอบการเองเวลาเข้ามาใช้บริการหน่วยงานภาครัฐ
อ่ะ อืม ครับ
มันต้องมีกระบวนการเขาเรียกส่งไม้ต่อ
ใช่
อ่า
ใช่
นะครับจากไม้แรกวิ่งส่งไม้สองวิ่งส่งไม้สามไม้สี่เพราะฉะนั้นเนี่ยกลไกของการทำเอ่อ
ใช่ ใช่ อืม
เราบอกว่าเราจะเป็น digital economy
อ่าฮะ
เราทำอย่างไรให้ หน่วยงานข้ามกระทรวงข้ามกรมสามารถส่งไม้ต่อกันได้อย่างไหลลื่น
และได้พูดถึงคอร์รัปชันไหมกับคุณพิธาเรื่องขั้นตอนทั้งหลายแหล่เนี่ย
ผมว่าผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ถ้าเรียนตรงๆก็คือเจอ